กินข้าวกันเถอะ มือเปิบสิครับวันนี้ แต่งหน้าแต่งตากินข้าวสวยๆ ต้องสวยก็ถอดแว่นดีกว่า นี่ น้ำพริกเผ็ดๆ ครับ ผัก ไข่ต้ม พอไหมว่าแค่นี้ ถั่วพูนี่กรอบๆ โบ๊ะๆ แกก็จิ้มไปสิเนี่ย อุ้ย จะเผ็ดเกินนะ เอาออกหน่อยแล้ว มันเผ็ด <laughs> ใช้พริกแดงจินดา เผ็ด อยากจะกินเผ็ดๆ แล้วสิ ก็เลยทำเผ็ดๆ มั่ง แต่ที่ฉันทำขายทำไม่เผ็ดนี่เนาะ ไข่ต้ม กินแล้วชื่นใจนะ กินกันยังพวกแก ฉันก็กินง่ายๆ แบบนี้นะ กระเจี๊ยบ ผักกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบก็กินดิบๆ กรอบอร่อย กรอบอร่อยกว่าแตงกวาอีก ไข่ต้ม ขยำไปก็ไข่นะ ไข่ต้มกับน้ำพริกขยำไปด้วยกันเลย แบบนี้นะแก ฉันก็ชอบมันแบบนี้ แซ่บหลาย กระเจี๊ยบดิบๆ แล้วก็ลองได้เลย อร่อย ถั่วพงถั่วพู กินเข้าไป ไปกินน้ำมา เผ็ด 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 ส้ม อร่อยก็ ลำ เผ็ดก็เผ็ด อร่อยก็อร่อย มันปลูกมันก็เหรอ ผสมผักเสี้ยนหวานเนาะ ปลูกผักกินเอง เดี๋ยวผึบหมดเนี่ย ในป่าจะเนี่ย แบบข้าวก่อนนะ เดี๋ยวรอให้แป๊บนึง เดี๋ยวแบบข้าวก่อน มาแล้ว ข้าว ข้าว ข้าวเพิ่ม ข้าวเพิ่ม อร่อยไม่อร่อยก็ลองดูเถอะ ยกถ้วยเลยทั้งปาดน้ำพริก ยายฉันกินไม่ได้ เผ็ดเนี่ย อยากจะกินเผ็ดๆ มั่ง ไข่ต้ม เผ็ดดีจริง เผ็ดดีจริงดีจัง น่าเกลียดไหม ใครมองน่าเกลียดก็ <laughs> ฉันกินนี่แหละ กินฉันคนเดียวอะ เขาจะว่ามูมมามก็ไม่ว่าเขานะ ขนาดนี้เลยเหรอ คนสวยกินแบบนี้นะ มะเขือก็กรอบได้ใจจริง เอาละ ยอดตายมันควายขิด อยู่ได้ทุกวัน ใช่ไหม มันมากมาย เป็นพริกเกลือ ปาดให้ดี น่าดูหน่อย ไข่ต้มเหรอลูก โอ้ย เผ็ดดีจริงๆ ผักก็ยังมี นี่ไว้กินเผื่อหิวๆ ก็ได้อีก ต้ม เนี่ย ของฉันนะมีแค่นี้แหละ <laughs> ของยายเขาก็ตั้งหากกันปะ ยายเขากินไม่ได้ เผ็ดๆ เนี่ยเนาะ โอเคนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ มากินให้ดูกันแล้วก็ไป <laughs>